กระถินกูอยู่ไหน
<laughs> สวัสดีครับ
มันผุไปแล้วมันขึ้นมาได้ยังไง
เจอแล้วกับผมเซียนโป้นะครับผม
มันเคยขึ้นหรือ
วันนี้ วันที่25นะผมคืนวันที่ 25คืนวันที่25
มันเป็นไปได้ยังไงเปิ้ล
2568นะผม 25
พี่มาตามหาเรื่อยอะแต่พี่ไม่จำไม่ได้ว่ามันไม่มีต้นกระถินไง
พฤศจิกายนนะครับผม25พฤศจิกา ก็ประมาณนี้ครับผม
หาต้นกระถินไม่เจอ
ดูดีๆ แล้วจะมีรุ้นนะครับผมมันๆครับผม
แล้ว เมื่อเย็นพี่มาดูต้นเป้าที่น้องว่าเขาตัดไปนะนี่ใช่ไหม เนี่ยต้นกระถินที่พายกูก็เดินหาไปเถอะ
นี่นะครับผม
อยู่นี่นี่เอง
เจอแล้วงัดงัดงัดโอ้
ตั้งแต่เขาตัดไม้ไม่เคยขึ้นเลยนะ
โดน
แล้วคอยดูปีหน้า
โดนดิโดนดิโดนดิ
คอยดูปีหน้าเด้อ โดนปีหน้า
โดน
มันเป็นไปได้ยังไง นี่เนี่ยให้ไอ้ปุ๋ยงัดไป5 ดอกงัดไปได้ยังไงเห็ด5 ดอกมึงบ้าป่ะพอเย็นมาพี่มาดูพี่ก็เลยถามว่า
โดนครับผม
เยายพอง
ยังไงก็
ได้เห็ดเยอะไหมแปลงที่ผมชี้ให้อ่ะ5-6 ดอก5-6 ดอกอะไรมันเละขนาดนั้นบอกหนูไม่ได้ขุดนะมันว่างั้นนะกูชิบหายแล้วกู
นี่นะครับผม
เห็ดมันเป็นตะปูอยู่ไงมันก็เอาเฉพาะหัวตะปูที่โผล่ดินมาไง ตายเลยกู หยุดแล้วเนี่ยว่าไป เป็นถ้วยแล้วเนี่ย หมาอีกแล้วเซียนโป้วันเนี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เห็ดทั้งนั้น
หมานครับผม ดูพี่พาน
แล้วทำไมต้องไปดูไฟนาบอกครับ
โอ้ไม่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจเห็ดอยู่นี่
โอ้ยตาย
เห็ดอยู่นี่
ตาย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 
เจ็บหายไปดูไฟนาบอกคำ แล้วก็มาเห็ดอยู่ตรงนี้นะ
เมื่อคืนนี้ผมมาเด้อพี่เขียว
เฮ้ย เห็ดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ไม่ใช่เมื่อคืนนี้ผมมองไม่เห็นผมมาจอกโมจี้เลยจริงๆแต่
แปลงเนี้ย เฮ้ยแต่พี่หาไม่เจอเพราะพี่จะจำต้นกระถินอย่างเดียว
จริงๆ
ไปถามยายผ่องดูได้ปีที่ยายอึ่งมานั้นเนี่ย ปีนั้นแหละแปลงนี้เนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็แปลงที่ไอโอ๊ตงัดกับพี่ตรงเนี้ย ที่ว่าน้องบอกว่าไอโอ๊ตงัดกับพี่นั่นแปลงนั้นก็ใช่แล้วก็ไม่เคยขึ้นอีกเลยนะเพิ่งมาขึ้นปีนี้แหละ
เสร็จเซียนโป้ครับผม
เปิ้ล
ฮะ
ตีนะเต็มตีนแน่เลยวะ
เต็ม
หน้าฝนเนี่ยนะ
ใช่
หน้าฝน โดนแน่กว่าแปลงเนี้ย
เต็ม
เห็ดแปลงนี้ไม่มีใครรู้แล้วเนี่ย
ไม่มีใครรู้ดิ
จริงๆไม่มีใครรู้เลยเว้นแต่มึงจะมาเจอเห็ดโผล่ เราถมเลยด้วยแต่มันไม่มีใครมาแล้วมันไม่รู้แล้ว มันสิ้นปีแล้ว ปีหน้าเราก็โดนแล้วแปลงเนี้ย
ดูครับผม โดน
เราโดนจริงปีหน้า เพราะเรารู้อยู่อ่ะมันเป็นต้นกระถินน้อยอ่ะ ต้นพี่เฝ้าจะตายนะอีแปลงนี้
นี่นะครับผม
ที่ว่าพี่จะรีบไปไหนงัดหนีก็เลี้ยงนะไม่ขึ้นเลยมึง
โดนครับผม
มีแปลงนั้นแหละที่ไม่ขึ้น
โอ้โหเอาละ
เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง
เอาแค่พูดกระโดนแล้วอะ
ไม่ต้องขึ้นยอดเลย
แค่พูดกระโดนแล้วโอ้โหมาจัด นี่ไง
ต้องขึ้นยอดเลย
นี่เลย โอ้โห
นี่เห็นไหมเป็นถ้วยอ่ะ
ขอบคุณครับ
สายดองสายดองครับ